สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถเป็น Honda City นะครับ คันนี้เป็น RS นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ก็มีปัญหาในเรื่องของไฟตัดหมอกนะครับ ก็คือไฟตัดหมอกเดิมที่ติดรถมาเนี่ย มันยังให้ความสว่างไม่เพียงพอนะครับ วันนี้ก็เลยเข้ามาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ เพื่อติดตั้งนะครับเป็นไฟนะครับตัดหมอกนะครับ แบรนด์ของ GPNE ตัวนี้ครับเป็น Fog Lamp นะครับ เป็นรุ่นนะครับ GF 20X นะครับ เป็นเลนส์ขนาด 2 นิ้วนะครับ ก็คือสามารถใส่ใน City นะครับ ตัวเทอร์โบนี้ได้เลยนะครับ ก็คือแสงไฟนะครับจะมีทั้งหมด 3 สีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มจากสีแรกนะครับ ก็คือนะครับ สีแรกจะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ก็คือแสงไฟนะครับ จะติดนะครับทั้งซ้ายนะครับ และขวานะครับ อย่างนี้ครับเปลี่ยนสีครับ จะเปลี่ยนสีได้ 3 สีอย่างที่ผมเรียนไปนะครับ ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองแบบนี้นะครับ ก็คือแล้วก็เปลี่ยนอีกสีหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ อมส้มนะครับ ก็เป็นตัวเหมือนคล้ายๆฮาโลเจนนะครับ แล้วก็กลับมาอีกเป็นสีขาวนะครับ จะสังเกตว่าหลอดไฟตัวนี้นะครับ สามารถยกไฟต่ำไฟสูงได้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองเรายกสูงดูนะครับ นะครับ ก็จะสามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับเนี่ยนะครับ ยกสูงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นแสงสีเหลืองครับ นี่เหลืองนะครับจะสังเกตนะครับ เหลืองนะครับ มันเป็นกลางวันนะครับ อาจจะมองแสงไม่ชัดยกสูงครับ นะครับ จะเห็นแสงสีเหลืองอยู่ข้างล่างนั่นคือแสงสีเหลืองไฟสูงของตัดหมอกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ สามารถสัตว์ติดตั้งนะครับ ได้เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่ได้ตัดต่อสายไฟนะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ไม่สว่างแวะมาหาเราได้ที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับ ก็คือมีบริการนะครับ ติดตั้งให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 089 969 5708 ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
อันนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ตัดหมอกนะครับ3สีนะครับ เปิดปิดทีนึงจะเปลี่ยนสีนะครับ แถมตัวนี้นะครับ ยกไฟสูงต่ำได้ในตัวนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนสีนะครับ อันนี้แสงเหลือง 3000K นะครับ ตัวนี้นะครับ 4300K นะครับ และสุดท้ายของเราเลย คือเป็นแสง 6000K ตัวนี้จะออกแสงสีขาวเลือกใช้ตามสถานการณ์ มองเห็นทางชัดเจนนะครับ ออกต่างจังหวัดหรือขับในกรุงเทพก็สบายนะครับ ตัวนี้ยกไฟสูงต่ำในตัวถึงเปลี่ยนสีได้อีก 3 สี คุ้มมากเลยครับ ตัวนี้ GPNE ตัดหมอก 3 สีครับ 3 in 1